ค่ะกราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดรใจเพชรกล้าโจรที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะคุณลูกทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อสุนันท์พานิชนะคะอายุ53ปีค่ะอยู่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ เป็นนักศึกษาวิชชารามหลักสูตร7ปีค่ะตอนนี้ ศึกษาปีที่1ค่ะ เป็นผู้ครอบคุณอยู่สวนป่านาบุญ1อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะคะวันนี้ก็ <laughs> จะมาส่งการบ้านเรื่องหัวข้อคบและเคารพมิตรดีนะคะ ก็พอดีนะคะวันนี้ ก็มีเรื่องดีๆค่ะ <laughs> ก็คือว่าเตรียมตัวเอาข้าวไปสีค่ะพอดีว่าจะไม่เปิดหน้ากล้อง <laughs>
<laughs>
พอดีมีเรื่องดีๆเนาะมีหมู่มิตรดีเรานะคะก็เลยว่าเรื่องนี้น่าจะส่งเรื่องนี้ดีเนาะว่าจริงๆแล้วนั้นไม่เคยคิดนะว่ารอบนี้น่ะจะ ได้เอาข้าวไปร่วมทำบุญนะคะก็เลยว่า สิ่งที่เราไม่เคยคิดน่ะเนาะว่าปกติแล้วต้องพึ่งน้องนนท์ว่าให้น้องนนท์ขับรถก็อันนั้นเป็นก่อนสอบใบขับขี่ได้ก่อนถึงจะได้มีโอกาสขนข้าวไปร่วมบุญเราคิดมาตลอดเลยคุณรู้ <laughs> แล้วมาวันนี้ เรา หมู่ไม่ดีน้องประคองเอ่ยหน้าเอ่ยชื่อดีกว่าเนาะ <laughs> จะได้ ฟังแล้วชัดเจนขึ้นนะ รู้สึกว่าแบบมีจิตใจที่ อยากร่วมสร้างบุญอยากเป็นอยากมารับเราอยากให้เรามีโอกาสได้ไปก็บอกว่าจะไปไงก็ว่าจะไปรถไฟ แล้วค่ะจะได้ไปบ้างไม่ได้ไปบ้างน้องนนท์กะว่าจะไปคนเดียวห่วงบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเล่าให้เขาฟัง ไป คุณลูกไป กับคุณวันนี้ใช่ไหมก็ ให้แม่ด้วยนะ <laughs> แม่ก็อยากสร้างบุญเหมือนกันอันนี้คุณลูกบอกว่าน้องนนท์ว่าอย่างเงี้ยเอามาคิดทบทวนอีกทีหนึ่งเอาคิดแล้ววางอีกคิดแล้ววางอีกก็คิดด้วยก็เก็บของไปด้วยหลังบ้านของมันเยอะเนาะบางทีเราก็กลัว มิจฉาชีพจะมาเอาขโมยไปอย่างนี้นะของมันไปทั่วเลยค่ะก็เลยว่าต้องเก็บของเข้าบ้าน หลายๆอย่างอะไรอย่างนี้มันก็เหนื่อยเนาะบางทีเราก็คิดไปมา สิ่งที่เราคิดว่า มันไม่ได้ตั้งใจบางครั้งมันก็ รู้สึกว่าเราได้สมมาตรปรารถนาเรามันรู้สึกว่า เหมือนคุณว่าเลยว่าอะไรนะ หมู่มิตรดีอะไร ดีสายดีสิ่งแวดล้อมดี ทั้งหมดทั้งสิ้นแห่งการอะไรเงี้ยนั้นก็มาคิดนะ สิ่งนี้มันเป็นปริศนาธรรมให้เราหรือเปล่าทุกเรื่องราวบางอย่างก็เกิดขึ้นกับเราแต่เราก็ไม่ปรารถนาที่จะให้ไปเกิดกับคนอื่นอยู่แล้วล่ะเนาะเกิดขึ้นกับเราเราก็มีสภาวะธรรมที่เราสามารถแก้ปัญหาแล้วเรามีคนช่วยหมู่มิตรดีมาช่วยเรามี พระพุทธอริยะแบบคือระดับปัญญาทำให้เราพ้นทุกข์ได้ถ้าเกิดกับคนอื่นมันอาจจะแย่กว่านี้เราไม่ปรารถนาให้เกิดขึ้นกับคนอื่นอยู่แล้วแหละอย่างเงี้ยนะเนาะว่าเอาเกิดขึ้นกับเราเราก็ต้องคิดละว่ามันต้องดีมีสิ่งที่ดีซ่อนเร้นอยู่ในนั้นแน่นอน นันฟังคุลุนิดหน่อยพูดนั้นก็มาคิดนะ พอดีมีน้องเขาไลน์มาโทรมาเหมือนเขา ทำไมเขาดีอย่างเงี้ยนั่นก็ว่าเอ๊ะเขาทำไมอยากบริการเนาะนั่นก็เลยมาเนึกถึงอดีตนั้นที่มาเจอ อาจารย์หมอเขียวมีครั้งหนึ่งนะคะอยู่ที่สุรินทร์น่ะมารับของนันที่ นันบอกว่า เวลาเข้าค่ายเปิดค่ายที่สุรินทร์2 วันนันจะเป็นเจ้ามือในการปลูกผักเพื่อเลี้ยงค่ายเองท่านก็มารับนะจากอำเภอลำดวนนะคะมารับนันน่ะอุ้ยรถเป็นล้านๆเลยมารับข้าวเราของเราเราก็มีความสุขเราว่าในโลกนี้มันจะมีคนอย่างนี้อีกแล้วในโลกนี้น่ะนันไม่เคยคิดเลยว่าแบบนี่แหละเนาะเขาบอกว่าคนทำดีเหมือนคนบ้าๆอะไรอย่างเงี้ยน่ะเนาะนันก็เลยมาคิดยังมีอีกเนาะ ทำไมน้องเขาจิตใจเขาสูงมากเลยเขา นันสัมผัสได้นะว่า มันจะเป็นเรื่องลำบากเขาไหมเขาต้องมารับเราอะไรเงี้ยเรารอให้น้องนนท์ขับรถไปเองก่อนเราถึงจะเอาข้าวเราไปเราไม่อยากรบกวนให้เขามารับเราแต่มันเป็นความยินดีของเขามากเลยอะไรเงี้ยปรึกษาคนนั้นเขาก็ว่าเป็นเรื่องดีนะเขาได้ร่วมสร้างบุญนั่นเคยเลยนึกถึงอาจารย์หมอเขียวท่านบอกว่า ทำไม ตอนที่ว่าปรึกษาเรื่องข้าวนะคะท่านบอกว่าที่แหละ ที่มาคบมันมีความยุ่งยากอยากช่วยเหลือกันนี้แหละ นั่นก็มาคิดถึงอาจารย์หมอเขียวบอกว่าเขาอยากช่วยเหลือทำไมไม่ช่วยเหลืออะไรเงี้ย มันจะช่วยเราแต่เราเป็นคนดังอะไรเงี้ยนะอาจารย์ค่ะคุณรู้ นั่นก็มาคิดถึงคนเราก็ไม่กล้าปฏิเสธเขานะนั่นบอกว่าดีเนาะนะกระทั่งนี้เหมือนเราไปปรึกษาหมู่เราอะไรเงี้ยนะ คน ปรึกษากับน้องอีกคนนึงว่าอย่างนั้นพี่คนนึงว่าอย่างนี้ ดีก็ดีได้ร่วมตั้งบุญกับเราสิเขามารับเราเราก็ได้ของไปมันก็ดีนะสิก็ว่าเนี้ยเราบอกว่า นี่เนาะ มันดูแลชีวิตเราทำไมมันโล่งมันโปร่ง มันโปร่งตั้งแต่ เริ่ม มันมีความสบายใจมันอิ่มเอิบใจเบิกบานไปทั้งหมดทั้งปวงเลยค่ะคุณลูก อันที่หนักในห่วงในใจก็ทำด้วยคิดด้วยคิดด้วยก็ แล้วนั้นก็ บอกนะบอกว่าวันที่20นะเขามีอะไรนะ วันหมอเนาะนันไลน์บอกหมอพอเรียบร้อยแล้วว่านันจะไปเข้าค่ายสุขภาพ เข้าค่ายสุขภาพอยู่ที่อันอุบลนะ แล้วเขาไปเตรียมเรียบร้อยแล้วรถมาจอดอะไรอย่างเงี้ยเคลียร์ให้เขาบอกว่าไปเหมือนเดิมใช่ไหมรถมาจอดที่พตตำบล
เสียงอสุนันท์ไม่ชัดเท่าไหร่นะคะ
เหรอ
มันเป็นเสียง ตอนนี้อยู่ไหนคะตอนนี้อยู่ที่
ค่ะเอาข้าวมาสีค่ะคุณรู้ ค่ะ
อยู่โรงสีค่ะ
แล้วก็ยังคะชัดบ้างไหมน่าดีกว่า หน้านะคะมันถึงจะชัดดี <laughs> ค่ะ ก็พูดประมาณนี้แหละเนาะคิดว่าคือมีความสุขค่ะคุณรู้
<laughs> ยินดีด้วย
ค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณหมู่มิตรดีนะคะสาธุค่ะขอบคุณอาจารย์อย่างสูงยิ่งเลยนะคะที่ให้นั้นได้มีโอกาสมาอยู่ในจุดนี้ค่ะขอบคุณจริงๆค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับอสุนันท์ค่ะ อสุนันท์ตอนนี้มีปิติเลยนะคะได้มีโอกาสจะได้มีโอกาสมา ร่วมบำเพ็ญกับพี่น้องในค่ายที่ราชธานีนะคะ ค่ะยินดีกับอสุนันท์ค่ะ แล้วก็มีน้องๆมีน้องไปรับนะคะ ค่ะสาธุค่ะ น้องนนท์น้องนนท์จะส่งต่อไหมลูก เดี๋ยวดูสัญญาณตอนน้องนนท์ส่งว่าจะชัดไหม
คุณลูกคะถึงกี่โมงล่ะคะกลับบ้านทันหรือเปล่า คุณลูก
อ๋อถึงบ่ายสองอาจจะไม่ทันเดี๋ยวค่อยส่งพรุ่งนี้ก็ได้ค่ะ
เอาทันตอนไหนก็ตอนนั้นนะคะค่ะขอบคุณค่ะสาธุ
ค่ะค่ะ สาธุค่ะ นะคะต่อไปเอาอุ๋ยนะคะเอาอุ๋ยแล้วก็ อากาสุศีล นาดีนะคะ